ขึ้นมาขึ้นมา เจเจ ลุกนี่ลุกนี่ ขึ้นมา
โอ้ย
นี่ นี่
โอ้ยเก่งมากลูก
ปัดไว้
โอ้ยทำไมส่งต่ำจัง ใจเย็นๆ
บังไว้เข้าไปบังได้เข้าไปบังได้ถ้าเดินเข้าไปบังได้
เร็ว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 
นี่นี่นี่ ไปกลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิม
เร็วเน่เอ้ยเอ้ย
เอาลูกเอาเลย
แนวพิม
โอ้
โอ้ยเก่งมากลูกเยี่ยมเยี่ยม
อย่างนี้ดิ มากะปิเลย จีนอย่าบ่อยนะจีน เจนเจน ดีมาก
รับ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 จีรับจีดาวเอาเอา
พี่ว่างพี่เนว่างพี่เน
เอ้ยเฮ้ย
เนปล่อยเนเน เบิร์นนู่น ส่งหลังได้โน่นชมพู่ ไกลเลย เอายาย บังเขาไว้บังไว้ได้บังได้ เอาจับ
อุ้ยมือ มือมือเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนไหม
เอาไม่เป่าอ่ะ โอ้ยตายแล้ว
หนูหนูบังเขาไว้เจ๊บังพี่เขาไว้ อ้ามไปอ้าม
ไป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 เอาเลยอุ้ย
อ้ามอ้าม อ้ามได้
จีนจีนเอาเฮ้ยเฮ้ย
รอดมาแล้ว เอ้ยก็วิ่งไปหาช่องว่างดิ โดด
มันโดดไม่ค่อย
ส่งข้างค่ะหมดเวลาแล้ว นี่ตรงสิ ไม่งงลูกเล่นต่อเลยเล่น บังไว้จีนจีนจีน หมดเวลาแล้ว แล้วเธอทำไมมาอยู่หลังเขาล่ะ นักเรียนพวกเออนั่นแหละ ไปไปไป ไปจับบอลเน่เน่
วิ่งวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
มันส่งส่งค่ะ ไปเอาลูกไปเอาลูกลูกส่งค่ะ
โอ้ยโอ้ยหนอ
ข้างหลังวางแล้ว
เร็วเร็วเร็วเอา
ออกมาจีนออกมา
เพียงฟัง โอ้ ไปเลยลูกเร็วเร็วมองดีๆเอาดีๆ เออเยี่ยมเยี่ยม เร็วเร็วลูกเร็ว โอ้
มันไม่ได้ส่งบอลมีบอลนะ
เล็งดีๆเล็งดีๆเวลาเราโยนอ่ะ
สุดใจ เหรอ ไม่ใช่
เร็ว โอ้ย
บังบังไว้บังใกล้ๆ บังใกล้ๆบังใกล้ๆ ผู้ใดใส่ซื้อกู